สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมประจำเดือนสิงหาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะและชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวนะคะ จากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ดาบนะคะ มาถึงใบแรกก็7ดาบเลย มีใครทำอะไรลับหลัง มีคนมีความลับหรือเปล่านะคะ ไพ่6เหรียญนะคะ แต่ก็ จับได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะ บางครั้งบางทีก็จับได้ไล่ทันบ้าง จับไม่ได้ไล่ไม่ทันบ้าง แต่ก็มีการให้โอกาสมาตลอดนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ยังอยากที่จะเดินไปข้างหน้า ยังอยากที่จะถือความสัมพันธ์ 8 ดาบค่ะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แทบจะมองไม่เห็นอนาคตเลย แทบจะเป็นความรู้สึกที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ จะเลิกก็ ไม่กล้าจะเลิกนะคะ จะไปต่อก็รู้สึกมองไม่เห็นถึงอนาคต รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ไว้ใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่า มันมืดแปดด้านไปหมดเลยในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะดีลกับ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันกับคุณก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม 2566 เป็นอย่างไรนะคะ บรรยากาศความรักของคุณเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเดินไพ่10ดาบนะคะ 7ดาบ 10ดาบอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ไฮโรแฟนต์นะคะ และเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศี ธาตุดินพฤษภกันมังกรโดยเด่นในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีกันลัคนากันนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ บรรยากาศความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีไพ่ของความเสียใจ ผิดหวังนะคะ เสียดาย ไม่น่าเลยนะคะ มีไพ่ของความเจ็บปวด มีไพ่ของ เขาเรียกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เรา จะพอแล้วกับความเจ็บปวดหรือว่ากับปัญหานะคะ กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ มันเหมือนกับ ถึงเวลาที่จะต้องยอมรับความจริง นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะให้โอกาส กี่ครั้ง ไม่ว่าจะพยายาม เข้าใจ ไม่ว่าจะพยายามให้อภัย นะคะ แต่มันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้อีกคนนึงเขาไม่ได้พยายามกับเรา นะคะ มันหนัก มันเหนื่อย มันท้อ มันเจ็บปวดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เราให้โอกาสหรือเราพยายาม มันเท่ากับศูนย์น่ะ เหมือนกับคุณได้เรียนรู้แล้วอะค่ะว่า แค่รัก แค่เข้าใจ มันไม่พอ นะคะ มันมีปัจจัยหลายๆเรื่อง บางคนอยู่ไกลกัน บางคนมีเขาเรียกว่าปัญหารอบข้างในเรื่องราวของศาสนาที่ แตกต่างกัน อายุนะคะ สถานะทางสังคมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง คนที่อาจจะมีเจ้าของแล้วนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ ต่อนะคะ หรือ move on มันรู้สึกว่ามันก็ยังคงทิ่มแทงความรู้สึกของคุณ ได้ในทุกเมื่อเชื่อวันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมและคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไร กับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10ไม้เท้าเห็นไหม มันหนักแล้วก็มันเหนื่อยจริงๆ คุณดันทุลัง คุณแบกความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าปลายทางอ่ะ มันคือเหว มันคือทางตัน มันไปไม่ได้นะคะ ไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ สี่ไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มากเลยนะ เพราะว่าคุณคาดหวังเหลือเกินค่ะ คุณอาจจะคาดหวังหรือถูกเขา วาดฝันนะคะ บอกคุณนะคะ เป็นคำพูดวาดฝันให้คุณนึกภาพถึงอนาคตที่เป็นครอบครัวนะคะ แต่การกระทำมันไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหมือนกับผลักความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมันเหนื่อย มันหนักนะคะ แต่มันเหมือนกับเขาให้ความหวังคุณหรือคุณให้ความหวังตัวเอง ว่าคนคนนี้เขาจะจริงจังกับคุณจริงๆ ทั้งที่มีไพ่7ถ้วย เป็นไพ่ของตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ไม่รู้สึกว่าจริงๆแล้วลึกๆอะคุณก็รู้อยู่แก่ใจนะ ว่าคนคนนี้ ให้คุณได้แค่เป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาเท่านั้น นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาแสดงออก มันขัดแย้งกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ ตัวเขาก็รู้ค่ะว่าสักวันหนึ่งอะความลับที่เขาปิดบังมันจะต้องถูกเปิดเผยนะคะ ไพ่10ถ้วยเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคุณหรือใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่มีพันธะภาระผูกพันนะคะ ไพ่คิงถือถ้วย ถามว่าเขาอยากจะปล่อยคุณไปไหม เขาไม่ได้อยากจะปล่อยคุณนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สเตรนนะคะ เขารู้สึกหรือคิดยังไงกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เขารู้สึกอึดอัดค่ะ เขารู้สึกว่าถูกควบคุม control ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถูก ไม่แน่ใจว่าใช้คำนี้ได้หรือเปล่า คือเหมือนกับถูกหยามเกียรติอะ บางคนถ้าหากว่าชาวธาตุลมเป็นผู้หญิงอะค่ะ คุณอาจจะไปข่มเขามากจนเกินไปโดยที่ลืมที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือ worst case นะคะ บางกรณีนะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าคุณควบคุม control เขาเกินไป เขารู้สึกอึดอัด แต่ถามว่าเขาอยากจะปล่อยคุณไปไหมอะในที่นี้ค่ะ มีไพ่10เหรียญเข้ามานะคะ การที่เขาไม่อยากจะปล่อยคุณน่ะ อาจจะเป็นการหรือการที่เขายอมคุณอาจจะเป็นเพราะว่า คุณมีผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ เขาคีปคุณไว้เพราะผลประโยชน์ในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขารู้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ judgment ขึ้น สุดท้ายก็ต้องปล่อยกันและกันไป นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของเขาและคุณที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Emperor นะคะ ไพ่ The World ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่9ถ้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นเคสของ LGBT ก็ได้นะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไหมรู้สึกว่าพอมีไพ่ The World ขึ้นมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana ซึ่งมันกลายเป็นไพ่ที่ จะแปลว่าจบแบบสมบูรณ์แบบก็ได้ นะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถามว่ามันมีความสุขไหมมันมีความสุขแหละ แต่มันสุขได้ไม่เต็ม เพราะว่าขาดการเติมเต็ม เพราะว่าขาดการเขาเรียกว่าชัดเจนในความสัมพันธ์ นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเงียบนิ่งนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไป เพราะไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครอยากจะทำอะไรละนะคะ เหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องแยก ให้ความสัมพันธ์นี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเอาคำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ การเริ่มต้นใหม่ 2 ดาบนะคะ The Moon ค่ะ ตัดทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน พัฒนาไม่ได้ คลุมเครือนะคะ 5 ดาบ อย่าไพ่ชาวธาตุลมไพ่แนะนำว่า อย่าพยายาม ผิดที่ อย่าให้ใจคนผิดที่ อย่ารักคนผิดคน นะคะ ความดีไม่สามารถที่จะเอาชนะ ใจหรือเป็นเหตุแห่งความรักได้อะนึกออกปะความรักไม่ใช่ผลตอบแทนนะคะ ของความดีที่คุณพยายามที่จะทำให้เขา ดังนั้นยอมรับความจริงค่ะ แล้วก็ เดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ที่มันชัดเจนไม่ได้ ที่มันมีปัญหาต่างๆ จงยอมรับปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ move on ดีกว่า ไพ่ The Magician เข้ามาบอกว่าในอนาคตคุณจะได้พบได้เจอสิ่งที่ดีแล้วก็คู่ควรกับคุณได้มากกว่านี้ เพียงแค่คุณยอมรับความจริงกับสถานภาพสถานการณ์หรือความสัมพันธ์นี้ที่มันเป็นไปไม่ได้ นะคะ แล้วก็ move on เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ